ฟังด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับพไดีว่ามีเรื่องราวล่าสุดกับตามแนวชายแดนออกมาอีกแล้วในเรื่องของบริเวณช่องอันม้ะที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องลือหนักมากนะครับว่าเป็นฝั่งเขมรที่สามารถยึดครองไปได้สําเร็จแต่ว่าล่าสุดครับ ก็มีความจริงจากแนวหน้านั้นออกมาพูดถึงเช่นเดียวกันกับบริเวณพื้นที่ช่องอันมาซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่เป็นแบบนั้น100%เซนะครับไทยเราสามารถหยึดได้ตามเส้นมาตราส่วนดินแดนเนี่ยหนึ่งต่อห้าหมื่นถือว่าประสบความสําเร็จ99%อย่างที่กองทัพได้พูดไว้เลยซึ่งยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องล่าสุดเลยครับเกี่ยวกับชาวขเขมรเนี่ยหนีตายเข้ามาที่ประเทศไทยก็ต้องบอกเลยว่างานไม่มีทาครับรายได้น้อยแล้วที่มันอนหถดใจมากกว่านั้นคือหุ้นเส้นเนี่ย มอบเงินให้กับตัวแทนผู้เสียชีวิตของฐานคำเมรน,นะครับร่างละเนี่ยโอ้ต่ำสุดน่าจะประมาณ400บาทโดยก็ยังรวมไปถึงอีกฝากฝั่งหนึ่ง ที่เรียกว่าชาวจีนได้ออกมาเขียนการ์ตูนครับแบบหักกับขียนเลยนะช่วยให้โลกนั้นเข้าใจไทยได้สักทีโดยเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดของไทยเราครับก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องร้อนประเด็นร้อนแบบยังอุ่นๆเกี่ยวกับช่องอันม้าที่มีการบอกว่าเฮ้ยกลายเป็นขเมนีนั้นยึดได้สําเร็จในพื้นที่สําคัญก่อนที่ทางกองทัพบ,บกนั้นจะได้ออกมาตีแผ่ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งกองทัพบ,บกเนี่ยก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าก่อดประธานนั้นช่องอันม้าไทย เข้าไปตรงอนุสาวรีย์ตาอมไม่ได้เพราะว่าฝ่ายกบ,บูชาเองเนี่ยวางกาลังตึงพื้นที่ฝ่ายเดียวมาโดยตลอดซึ่งผิดหลักธรรมชาติแต่ว่าหลังจากหยุดยิงครับฝ่ายทายเองก็เข้าพื้นที่ได้นะแต่ว่าก็มีการตกลงกันว่าให้หยุดยิงทั้ง2ฝ่ายและก็เดี๋ยวว่ายยังเป็นพื้นที่อ้างสิทธิของทั้งสองประเทศอยู่กับบริเวณช่องอันมาซึ่งมีการจัดกําลังฝ่ายละ5้านายร่วมลาดตระเวนในพื้นที่พร้อมกับห้ามพกอาวุธและเจ้าหน้าที่ทุกนายเนี่ยลาดตระเวนร่วมกันทั้งสองฝ่ายด้วยนี่ก็คือเกี่ยยวกกัับช่ออ่่่ออองนนนมาทีีปะเ เราเข้าไปพื้นที่อนุสาวรีย์ตาอมไม่ได้นะครับแต่พอหลังปะาปั๊บเนี่ย ฝ่ายไทยของเราเนี่ยเข้าพื้นที่นี้ได้โดยเป็นฝักฝั่งกองทัพบกเองที่ชี้แจงกรณีนี้นะครับเรียกว่ามีเงื่อนไขในการรัตะเวนร่วมกันเนี่ยอยู่ถึง4เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรกก็คือจัดกําลังฝ่ายละ5นายในแต่ละฝ่ายเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ได้5นายเข้าไปในพื้นที่ร่วมกับพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับข้อที่2ไม่มีการพกอาวุธเข้าไปเลยต้องงดเว้นการพกพาอาวุธในขณะปฏิบัติภารกิจและก็ข้อที่3นั้นมีการรัตะเวนร่วมกันทั้ง2ฝ่ายทั้งบริเวณรอบตา ฝั่งกัมพูชาครับและก็พื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลา15นาทีต่อครั้งข้อที่4ครับไม่จํากัดช่วงเวลาในการเข้าออกพื้นที่สามารถเข้าปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนได้ตลอดเวลาโดยไม่มีข้อจํากัดเรื่องของเวลาก็ ถือว่ากองระเบกนั้นชี้แจงได้ดีเลยนะครับปัจจุบันของเราก็ถือว่าเป็นการชี้แจงที่น่าพอใจเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทัพไทยของเราสามารถได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมากับบริเวณช่องอานมาหลายพื้นที่เนี่ยสามารถผลักดันกําลังฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ลุกล้าอธิปไตยได้แบบสมบูรณ์หนึ่งรเรซนรวมถึงเข้ายึดพื้นที่ในแนวจุดยุทธศาสสําคัญน,กนากทหารที่ที่เรายึดไว้ได้หลายจุดแล้วเมื่อยึดพื้นที่ได้เนี่ย ฝ่ายไทยของเราก็กําลังจัดตรึงกําลังเลยเฉพาะในเขตที่มั่นใจว่าจะเป็นดินแดนของไทยและก็สามารถครอบครองได้โดยชอบธรรมเพื่อที่จะรักษาความได้เปรียบทางยุธทธวิธีในการป้องกันและก็การกระตุกกระท้่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกแน่นอนอันนี้เป็นฝั่งกองทัพบกที่ได้ชี้แจงออกมากับประเด็นตรงช่องอันม้าแบบเป็นทางการนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยแม่ทัพภาคที่2ของไทยเราครับก็ได้ไปค้างคืนในบุรีรัทยตลอดแนวชายแดน เพื่อเป็นกําลังใจให้กับกําลังพลทุกนายด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นจุดไหนเป็นพื้นที่ไหนเพราะมีความเสี่ยงเหมือนกันที่ฝั่งกบ,บูชานั้นจะได้ข่าวครองนี้ไปนี่เป็นรายงานแบบเป็นทางการส่วนรายงานแบบไม่เป็นทางการนะครับก็เป็นเรื่องเล่าจากแนวหน้าเขาก็มีการบอกออกมาเหมือนกันว่าสําหรับปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้ ตรงพื Never, ้นที่ช่องอันมานะครับสาเหตุที่ไทยเราเข้าไปยึดไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จ100%เนี่ยเพราะมันเป็นพื้นที่ของทั้ง2ประเทศเลยที่ดูแลร่วมกันทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาโดยฝั่งของไทยเราครับสามารถยึดคืนพื้นที่ในส่วนที่เขมรนั้นล้ำเข้ามาในเขตดินแดนของไทยเราได้คืนส่วนพื้นที่เดิมของเขมรเนี่ยก็ยังเป็นของเขาอยู่เหตุผลที่เราไม่สามารถยึดได้100%เปอร์เซพราะมันไม่ใช่พื้นที่ของไทยเราส่วนพื้นที่ของเขมรที่ล้ำเข้ามาฝั่งไทยเราเเนนนนนยยอัััั้้้รราึดดดไะคบบส็จว100 นะไล่ทางคำเมนเนี่ยออกไปจากแนวนี้ทั้งหมดซึ่งเราก็ไม่ได้มีเป้าหมายในการไปลุกล้ายึดครองอธิปไตยของคำเมนนะครับเสร็จสิ้นภารกิจของเราปั๊บเนี่ยเราก็ตึงกําลังไว้อย่างดีเหมือนกับที่เราไม่สามารถยึดเขาพระวิหารคืนทั้งที่เราสามารถยึดได้เพราะมันมีสารโลกตัดสินองมาแล้วว่าเป็นดินแดนของกัมพูชา ส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับที่ฝั่งของแนวหน้าเล่าออกมาเนี่ยก็เป็นฝูงอีแรง้งบริเวณภูมักเขือครับโอ้โหร่างเนี่ยนอนกันเกลื่อนยืนยันออกมาแล้วจากแนวหน้านะครับจุดนี้เนี่ยเฉพาะ1กองร้อยของไทยเรานะครับก็มีการยืนยันว่าสังหารไปแล้วเนี่ยน่าจะเกือบ100เลยแล้วสถานการณ์ตอนนี้สภาพตอนนี้ก็คือทั้งฝนตกทั้งส่งกลิ่นและไหลนองเต็มพื้นไปหมดฝูงนกเนี่ย โอ้โหรุมแบบหึงกันเลยซึ่งก็เหมือนเป็นการลดข้าวเย็นไปในตัวด้วยนะครับกินข้าวอะไรก็ไม่อร่อยเพราะมันกลิ่นเนี่ยมันฉุนเหลือเกินบวกกับฝนตกด้วยมันยิ่งมีความอับชื้นเข้าไปใหญ่โดยเฉพาะตอนกลางคืนครับยิ่งวังเวงเสียงมาหอนหลังเที่ยงคืนเนี่ยก็ระดมยันนึงตีสองที่เพิ่งตอนนี้น่าจะไม่ใช่ปืนแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นพระเพราะบรรยากาศเนี่ยวังเวงมากๆส่วนอีกจุดหนึ่งที่มีการรายงานออกมาก็เป็นปืนี่ช่องจอมที่ฝูงอีกาเนี่ยเต็มพื้นที่แสดงว่าจุดที่ช่องจอมเนี่ยโดนไป หลูกกับ F16 ของไทยเราก็น่าจะไม่มีการเก็บซากเลยกับทหารของขมรรวมไปถึงปราสาทต,ตา์าเมืองทมครับที่กลิ่นเนี่ยแรงมากแนวหน้าบอกว่าเกลื่อนเลยครับแต่ด่านขมรก็ไม่เก็บซึ่งฝั่งไทยเราก็ต้องทนนะ ต้องหยุดปืนที่ตึงกาลังตรงนั้นไว้ให้ได้กลิ่นเนี่ยโชยมาตามโดมเช่นเดียวกันโดยตอนนี้ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าญาติพี่น้องของทานคขมรเองเนี่ยตอนนี้มีการเริ่มประกาศตามหาญาติของตัวเองที่หายไปจากสนามรบโดยก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนนะครับบางคนกลายเป็นหายสาบสูญไปเลยถูกทิ้งกลางสนามรบไม่มีแม้แต่จะเก็บร่างแบบสมเกียรติแล้วสิ่งที่ฮุนเซนทําไว้เนี่ยก็เหมือนชีวิตเป็นเบี้ย ตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับหาประโยชน์ให้กับตัวเองไม่ได้สู้เพื่อชาติแต่สู้เพื่อเผด็จการและยิ่งเรื่องราวล่าสุดเนี่ยขามีเนี่ยก็มีการปล่อยเฟกนิวกออกมาว่าทางไทยเรานั้นได้มีการทรมานฐานของพวกเขาหลังจากที่เราจับตัวได้แต่ว่าเรื่องนี้ทางทับก,ก็ได้ออกมาตีแผ่ความจริงเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพียงคํากล่าวหาบิดเบือนจากฝ่ายกัมพูชาเท่านั้นนะครับการหยุดยิงแบบฉับพลันแต่สถานการณ์ความขัดแย้งที่มีการใช้อาวุธกันเนี่ยมันยังไม่สิ้นสุดอย่างแท้จริงกระบวนการฝ่ายของฐานเรา ก็เลยควบคุมตัวไว้กอ่อนจึงไม่สามารถทําตามรัสัญญายเจนีวาได้และในส่วนของกองทัพไทยเราครับมีแผนที่พร้อมจะเชิญองค์กรระหว่างประเทศอย่าง i c r c มาดูความเป็นอยู่ของเฉลยศึกที่ถูกควบคุมตัวซึ่งอยู่ในกรอบดาเนินการตามขั้นตอนของรัสัญญายเจนีวาอย่างสมบ,บูรณ์และชัดเจนและเราก็ยังตอกย้านะครับหากเขมนเนี่ยกังวลเรื่องของความเป็นอยู่ของเฉลยศึกเนี่ยก็ให้ทางผู้แทน UN หรือว่า ICRC สามารถขอเข้ามาดูได้เลยตามช่องทางกระบวนการ กฎหมายที่สากลระบุเอาไว้และเราเองก็ยืนยันว่าดําเนินการทุกอย่างภายใต้กติกาสากลเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราทํากับฐานขอขอเขมรน,นะครับเราไม่ได้จะไปทรมานจะไปทารุณเพราะมันป่าเถื่อนเกินไปแล้วฝั่งไทยเราเนี่ยไม่ใช่อัชญากรนะครับไม่เหมือนกับฝั่งของฮุนเซนที่สั่งทหารน,นั้นเกลื่อนแนวรบเกลื่อนยังไงเนี่ยผมคง ไม่ได้บอกนะครับคือเกลื่อนไปหมดทุกพื้นที่และล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมาช่เนเดีือกันว่าตอนนี้การคาเมีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยรัฐบาลครับให้เบงแก่รายละ500ดอลลาร์หรือว่าประมาณ16,260บาทส่วน BHQ เองได้1,000ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็32,520บบาทแต่ว่ามีการฝากเงินสดเนี่ยไว้กับหัวหน้าทหารแล้วคิดว่าจะเหลือเงินถึงญาติเนี่ยกี่บาทครับมีญาติบางรายที่ออกมาแฉความจริงเกี่ยวกับยอดเงิน ที่ได้จากฐารเสียชีวิตเนี่ยซึ่งพวกเขาได้ไปแค่50,000เรียวตีเป็นเงินไทยใจหายเลยครับ400บาทเท่านั้นและก็บอกว่าขอให้ปิดข่าวด้วยเนี่ย อันนี้คืออีกเรื่องราวหนึ่งที่มีการแฉจากฝากฝังของเขมรซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนชาวเขมรเนี่ยบางส่วนก็น่าจะไม่พอใจคุณเซนอย่างแน่นอนนะครับที่เรียกหัวหน้าครอบครัวเขาไปตายเรียกญาติพี่น้องเขาไปตายเรียกลูกเขาไปตายไม่อย่างนั้นครับชาวเขมรหลายคนนั้นไม่ทะลักมาที่ประเทศไทยเราอย่างแน่นอนทั้งที่มีข้อพิพาทกันอยู่มีปัญหากันอยู่แต่ฝั่งแต่ชาวบ้านของเขมรเนี่ยยังมีการหอบลูกหลานเดินเท้าเข้าพรมแดนของไทยเราแล้วก็มีการบอกว่าอยู่กัมพูชาเนี่ยไม่มีงานทําไม่มีราย ้ไดเลยต้องข้ามกลับมาฝั่งของไทยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความจริงจากรายงานล่าสุด ตรงบริเวณบ้านดงงูครับตำบลป่าไรออำเภอรัญยประเทศจังหวัดสราแก้วที่เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจชกกรัญยญัประเทศเนี่ยและก็ฐานพรานจากกองร้อยฐานพรานที่1นึ่งสองศได้ตรวจพบชาวเขมรจานวน6คนครับเป็นหญิง6คนเป็นชาย6คนและก็เด็กชายอีกทั้งหมด4คนกําลังเดินเท้าจากช่องทางธรรมชาติเข้าสู่แผ่นดินไทยซึ่งชาวกัมพูชากลุ่มนี้ก็มีการเล่าเหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่กลับไปบ้านเกิดเป็นเวลาหลายวันทุกคนก็ไม่มีงานทําเลยนะครับและก็ไม่มีรายได้เลยนอก จากนั้นลูกๆของพวกเขาเนี่ยก็ยังเรียนหนังสืออยู่ในประเทศไทยครับและกําลังจะสอบในอาทิตย์หน้าก็เลยทําให้ตัดสินใจรวมตัวกันว่าจ้างชาวเขเมรดนด้วยกันที่จำนานทางสองคนคนละ6 0 0 0บาทเนี่ยให้พาไปยังพรมแดนของไทยซึ่งเมื่อถึงแนวพรมแดนแล้วจึงชี้บอกเส้นทางให้เดินต่อไปเองแต่สุดท้ายเนี่ย ก็ต้องถูกจับกลุ่มโดยเจ้าหน้าที่ไทยเรานี่แหละครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลกระทบต่อสงครามไม่รู้ว่าคุณเซนจะทราบหรือเปล่านะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขมรนส่งลูกมาเรียนที่ไทยเรานะเพราะว่ามีการทํางานอยู่ฝั่งที่ไทยแต่การเรียกกลับไปแบบนี้แล้วยังมีหน้านะครับประกาศว่าให้โทรคนงานจากไทยเนี่ยกลับไปที่ประเทศโดยด,ด่วนซึ่งก็อย่างที่บอกครับความจริงปรากฏออกมาจนได้กับประชาชนชาวขามรนเองและอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เราต้องพูดถึงกันเลยก็คือสื่อจีนเรียกว่าช่วยไทย ไทยเราสุดๆช่วยไทยเราอีกแล้วล่าสุดเนี่ยมีการเขียนการ์ตูนอธิบายให้คนจีนและก็ทั่วโลกเข้าใจว่าการสู้รบของฐานไทยนั้นกับทางกัมพูชาเป็นแบบไหนกันแน่โดยในการ์ตูนนี้ครับภาพแรกเนี่ยก็เป็นการเขียนบอกว่ากัมพูชาเน้นโจมตีเน้นทําลายพลเรือนชาวไทยเราส่วนอีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพที่บอกว่าไทยเรามุ่งโจมตีฐานกัมพูชาเพียงอย่างเดียวไม่ได้มีการทําลายพลเรือนเลยตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีประเด็นออกมาแล้วนะครับเกี่ยวกับชาวจีนที่ดูเหมือนจะเข้าข้างไทยเรานะเพราะดูแล้วเนี่ย โอ้โหทั้งการทูตที่เราเชิญมาทูตแต่ละคนเนี่ยรับรู้ถึงความเสียหายจริงๆไม่ได้มีการจัดฉากแต่อย่างใดแต่พอฝั่งของขมรนครับทูตแต่ละคนเนี่ยเหมือนเขาเองก็มองให้มันผ่านเหมือนเขาก็รู้แหละว่าอันนี้มันเป็นอะไรอันนี้มันเป็นไหนกันแน่โดยเฉพาะหลังจากที่มีการลงมือที่จริงแล้วเนี่ยแต่ละทูตแต่ละชาติก็จะนําเข้าไปประชุมในห่วงของประเทศตัวเองนะครับแล้วก็จะสรุปออกมาว่าข้อมูลใครเป็นเรื่องเท็จข้อมูลใครเป็นเรื่องจริง อันนี้แหละครับมันจะเป็นสูตรสำเร็จเลยไทยเรามีหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้งแต่ว่าข่ามนั้นหลักฐานไม่รู้อยู่ไหนมีแต่คากล่าวอ้างมีแต่คาพูดเกินจริงและก็มีแต่การจัดฉากซึ่งเราก็ต้องจับตากันให้ดีกับเรื่องราวทางการทูตและก็สื่อแต่ละสื่อเนี่ยจะพูดถึงไทยว่ายังไงกันบ้างและล่าสุดถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในวันที่25สิงหาคมกองทัพอากาศของไทยครับก็จะลงลายเซน็นซื้อเครื่องบินกลิปเพนเฟดแรก4เครื่องสี่ลำจากบริษัทของสวีเดนเองนะครับที่ใช้วงเงินประมาณ 119,500ล้านบาทถ้าเกิดเราเอามาได้อีกเนี่ยแล้วมันมาในช่วงเดือนสิงหาคมครับขมนยังจะกล้าหรือเปล่าก็ต้องมาพิสูจน์กันอีกรอบหนึ่งเราประทะได้ทุกครั้งทุกคราวเลยครับแต่เราไม่อยากประทะและเราเองก็ไม่ได้อยากได้พื้นที่ของขมนด้วยยังไงก็รอชมรอดตามกันได้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการนัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้้าาางคมมเขพูดุย จัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย